เปิดนาที ไก่ ภาษิต ชักสีหน้าหลังฟังวันชัยพูดถึงขั้นตัวสั่นค่ะ เป็นประเด็นที่แชร์ต่อกันอย่างมากในโลกออนไลน์ตอนนี้ หลังนายวันชัย สอนศิริ สมาชิกวุฒิสภา ให้สัมภาษณ์ในกรรมกรข่าวคุยนอกจอ โดยมีสรยุทธ และตูน ปริดา ร่วมเป็นพิธีกรด้วย วันชัยออกมาระบุว่าอยากให้พรรคก้าวไกลรอจังหวะดีๆเหมาะสมเป็นฝ่ายค้านไปก่อน เพราะเห็นว่าทำหน้าที่ฝ่ายค้านได้ดี และอยากให้สะสมประสบการณ์ อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาด เกิดความสะดุดรัฐบาลอาจจะไม่มีอายุยืนยาว อยากให้อีกฝ่ายเป็นรัฐบาลหลังจากรายการนี้ออกอากาศไปในโลกออนไลน์ค่ะ ได้สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกออนไลน์ โดยหลายคนไม่สบายใจกับท่าทีของสว พร้อมชี้ว่าที่พรรคซึ่งเสียงข้างมากได้ก็ควรจะเป็นรัฐบาลและสว ก็ควรเคารพมติของประชาชนด้วย ขณะเดียวกันค่ะ โซเชียลมีการแชร์คลิปรีแอคชั่น ไก่ ภาษิต ขณะฟังคำชี้แจงของสว ซึ่งจะสังเกตว่าหลังจากได้ฟังท่าทีของสววันชัย ผู้ประกาศข่าวรายนี้เลือกที่จะนั่งฟังอย่างเดียว ไม่ได้ร่วมพูดคุยสัมภาษณ์ในขณะนั้น โดยสังเกตได้ชัดว่าพยายามนั่งเก็บอารมณ์บางอย่างไว้พอสมควร หลังสัมภาษณ์เสร็จสรยุทธถึงกับแซวไก่ ภาษิตว่า เมื่อกี้ถึงกับตัวสั่นเลย โดยไก่ยอมรับว่าเป็นคนอินง่าย พร้อมร่วมวิเคราะห์กับผู้ประกาศว่าสวควรจะเคารพฉันทามติประชาชนหรือไม่ เพราะพรรคนั้นมีการจัดตั้งสสกันมากกว่า สามร้อย เก้าอี้แล้ว ในระบอบประชาธิปไตยก็ควรจะได้เป็นรัฐบาลแล้ว พร้อมถามถึงว่าถูกไหม ถูกไหม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ